สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าในช่องแหม่มยูสคาร์นะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้ค่ะแหม่มบอกเลยมีคันเดียวสีเดียวเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Altis ค่ะลูกค้า 1.6G ปี 2016 นะคะ ลูกค้าราคาขออุบไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าแต่ไมล์ของเขาอยู่แค่เพียง 130,000 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ สำหรับนะคะลูกค้ารถคันนี้ก็จะเป็นบอดี้สีดำนะคะ ลูกค้าออกแบบมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะมาอยู่แค่ 130,000ค่ะ ลูกค้าใครที่เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ออกรถเพียง0 บาทและยังไม่พอค่ะแหม่มยังมีโปรโมชั่นนะคะขับฟรีอีก 111 วันนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟนะคะ ไฟก็จะได้เป็นไฟนะคะ Multi Reflector นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางกันบ้างดีกว่าค่ะ ยางก็จะได้ยางปีใหม่ค่ะลูกค้าแม็กนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้สวยมากๆนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะคะ ชนหนักแน่นอนค่ะ ในส่วนของกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยค่ะ ลูกค้า ที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า มาบอกเลยใครได้รถคันนี้ไปคุ้มมากๆ ไมล์แค่ 130,000ค่ะ ลูกค้ารายได้นะคะ เพียง 16,000 บาทก็สามารถค่ะซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟนะคะ ก็จะได้เป็นไฟท้าย LED ค่ะ ลูกค้า แล้วก็ยังไม่พอนะคะยังมีไฟนะคะเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของ Toyota Altis 1.6G นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะและนะคะคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าเป็นสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะลูกค้า เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ค่ะแล้วก็มีที่วางแก้วให้เราด้วย 2 ใบนะคะ ลูกค้าในส่วนของแอร์ค่ะเป็นแอร์อนาล็อกค่ะ CD USB พร้อมนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าไปไหนหายห่วงปลอดภัยค่ะ และในส่วนของนี่เลยคอนโซลของเขานะคะ ก็จะเป็นสีครีมตัดนะคะ นี่เลยด้วยลายไม้มาบอกเลยรถสวยมากๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารกันค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้าเป็นสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ ภายในของเขานะมาบอกเลยเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ภายในของเขาดูกว้างมากๆนะคะ ลูกค้า รถสะอาดนะคะ ลูกค้าและนี่เลยมีแผ่นรองนะคะพยายามให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะมาบอกเลยรถคันนี้นะคะ ไม่เคยนี่เดี๋ยวให้ดูตรงน็อตก่อนนะน็อตของเขายังไม่เคยไขนะคะยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระนี่มาบอกเลยภายในของเขาดูกว้างมากๆนะคะเดี๋ยวมาดูก่อนเลยว่าภายในของเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะนี่เลยค่ะแม่แรงนะคะลูกค้ายาง ถุงเครื่องมือนะคะแล้วก็ยางอะไหล่นี่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ซีลทางมะพร้าวก็ยังอยู่นะคะลูกค้ารถเรามาบอกเลยสวยทุกคันนะคะคัดทุกคันนะคะเดี๋ยวเรามาดูนี่เลยไม่ว่าจะเป็นน็อตของเขานี่ตรงนี้ทุกตัวยังอยู่นะคะยังอยู่สภาพเดิมๆเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะลูกค้าไม่ว่าคันทั้งสองข้างก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะรถยนต์ของเรานะเครื่องยนต์แห้งสนิทค่ะลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะDuo VVTi แล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆนะคะในส่วนของน็อตของเขาทุกตัวนะคะก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะลูกค้ายังไม่เคยเขาเรียกว่ายังไม่เคยใช้งานยังไม่มีการชนหนักนะคะลูกค้า ตาสัญลักษณ์มอก.ก็ยังอยู่ครบนะคะลูกค้า รถเราสวยมากๆนะคะบอกเลยว่าการันตีนะคะไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะคะลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มค่ะ080ค่ะ0ขอโทษค่ะ080ค่ะ403ค่ะ0163นะคะลูกค้าหรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย68นะคะลูกค้าสำหรับรถนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ามาพร้อมกับเลขไมล์นะคะแค่ 130,000 เท่านั้นนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะลูกค้ามาบอกเลยรีบนะคะที่จองเข้ามาเลยจองวันนี้ค่ะแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าและใครที่ออกกับแหม่มนะแหม่มมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะออกรถกับแหม่มนะคะขับฟรีไปเลย111 วันนะคะลูกค้าใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะลูกค้าช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะแหม่มลืมบอกไปเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพขอให้คุณมีอาชีพชัดเจนนะคะรายได้ตรวจสอบได้ค่ะก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ